แจ้งข่าว แจ้งข่าว สำหรับลูกค้าซิมทรูมูฟรายเดือน กู้ได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อราย ไม่ต้องใช้เอกสารใดๆ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ในยุคนี้การให้สินเชื่อไม่จำกัดอยู่เพียงแค่ธนาคารเท่านั้น หรือสถาบันการเงินเพียงอย่างเดียว แม้กระทั่งผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ ก็ยังเป็นช่องทางเข้าถึงสินเชื่อได้ง่าย แค่ใช้โทรศัพท์มือถือระบบรายเดือน มีอายุการใช้งานมากกว่า เก้าสิบ วัน และไม่มีค่าบริการคงค้าง มีประวัติการชำระค่าบริการที่ดี เท่านี้ก็สามารถเบิกเงินสดยืมก่อนคืนทีหลังได้แล้ว สำหรับสินเชื่อ true move หนึ่งหมื่น บาท ไม่ต้องใช้เอกสารแสดงรายได้ใดๆทั้งสิ้น โดยบริการดังกล่าว คือบริการไมโครเครดิต ยืมก่อนคืนทีหลัง สำหรับลูกค้า true move S แบบรายเดือน เบิกเงินสดได้ผ่าน True Money Wallet ผ่อนจ่ายนานสูงสุด สาม เดือน พร้อมโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเดือนแรก สำหรับรูปแบบการให้สินเชื่อ ลูกค้าแต่ละรายจะได้รับวงเงินไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของบริษัทจากยอดบิล true move S แบบรายเดือน และหน้าบัตร True Card รับวงเงินได้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อราย เมื่อได้รับการอนุมัติแล้ว สามารถเบิกเงินสดผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet แล้วนำเงินเข้าบัญชี True Money ไปใช้จ่ายได้ทันที เมื่อถึงรอบการชำระเงินจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือน พร้อมทั้งส่งใบแจ้งหนี้ทางอีเมลของลูกค้า โดยมีช่องทางการชำระเงินผ่าน True Money Wallet เป็นหลัก สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อ True Money ต้องเป็นลูกค้าของ True Move S แบบรายเดือน มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี และมีคุณสมบัติข้างต้น นำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง มาที่ True Shop ที่สาขาเข้าร่วมโครงการ คือสาขาในกรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี เป็นต้น หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารต่างๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ